หลายคนคิดว่าการเล่นกีฬาสกีหรือสโนว์บอร์ดเนี่ยมันอันตราย ซึ่งก็เป็นความจริงนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงเหล่านี้เราสามารถป้องกันได้โดยการเตรียมความพร้อมของร่างกายที่ดี แล้วก็อุปกรณ์ที่ป้องกันที่ดีนะครับครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์บวรรัตน์วรรณดุรงวันนะครับ เป็นแพทย์ที่ปรึกษาทางด้านออร์โธปิดิกส์ของโรงพยาบาลวิชัยเวชครับ ต้องเรียนก่อนเลยครับว่าสโนว์บอร์ดเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ใหม่สำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมเล่นสกีพอได้นะครับ แต่ว่าสโนว์บอร์ดเนี่ยก็เพิ่งเริ่มเล่นได้ประมาณสักปีหนึ่งนะครับจำได้ว่าตอนเล่นครั้งแรกเนี่ยก็ล้มนะครับล้มแรงค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าก็ดีที่ว่าไม่ได้มีกระดูกหักหรือว่าอะไร แต่ว่าเป็นการล้มที่เจ็บค่อนข้างมากนะครับ ตอนนั้นลื่นลงมาจาก slope ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างชันด้วยนะครับ แล้วก็หน้าเนี่ยขมำลงไปนะก็มีการกระแทกนะครับที่ทั้งก้นด้วยแล้วก็ทั้งที่ตรงบริเวณหน้าอกด้วยนะครับ อันนี้ก็จำได้ว่าเจ็บอยู่นานเลยนะครับเป็นเดือนนะครับกลับเมืองไทยยังเจ็บอยู่เลยนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์เนี้ยก็เลยทำให้เข้าใจว่าพอมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นเนี่ยเราจะมีความรู้สึกยังไง แล้วก็ในคนที่เป็นเยอะกว่านะครับมันจะมีความเดือดร้อนขนาดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะต้องออกจากที่เกิดเหตุนะครับรวมถึงการที่กลับเมืองไทยนะครับสำหรับการบาดเจ็บของกีฬาสกีกับสโนว์บอร์ดเนี่ยนะครับก็เป็นกีฬาที่มีความเสี่ยงกับการบาดเจ็บพอๆกันนะครับเพียงแต่ว่าตำแหน่งของการบาดเจ็บเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะนะครับความเร็วนะครับหรือว่าการทรงตัวซึ่งสกีกับสโนว์บอร์ดเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับสำหรับโอกาสที่จะบาดเจ็บส่วนไหนในกีฬาสกีแล้วก็สโนว์บอร์ดเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน EP หน้านะครับ